ถ้าหากว่าจะเข้าโบสถ์ต้องมีโฉนดไว้ก่อนถ้าไม่มีโฉนดจะเข้าโบสถ์ได้อย่างไร นะเพราะงั้นต้องมีโฉนดไว้ก่อนเราซื้อแล้วโฉนดนี้ไม่ความว่าเราซื้อที่นาที่ไร่ ขอบคุณจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหช่างดีแท้แม่เอ้ยแม่
บางบาง ลิเก เมียนแผ่นซีดี อ่าหมาเลยหมาใช้ให้น่ะเปลี่ยนหลานน่ะ
จ้าขอบคุณจ้าวัฒนาบุญจ้า ไปปฏิคมครับตอนนี้หลวงปู่มีท่านเดินทางมาถึงแล้ว ขอ ส่งตัวแทนไปรับหลวงปู่เลยนะครับกับผมขออนุญาตครับแล้วเป็นพระผู้เมตตา
สมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันครับขอทุกท่านได้ประสานกัน
นะเป็นพระผู้เมตตาอาตมาภาพได้รับเมตตาจากหลวงปู่มาเป็นสิบสิบปี
ทุกทุกแผนก
นะแต่ว่าว่า
ทุกทุกคนทุกทุกท่านมีรายชื่อ
จะว่าตัวเองเป็นศิษย์หลวงปู่ก็ไม่ใช่หรอกนะแต่ว่าเอาให้ยิ้มให้ใจให้กำลังใจ
ที่จะถึงเวลา ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยปฏิบัติหน้าที่กันนะครับ
เอาวัตถุมงคลที่หลวงปู่เตรียมจะสร้างนำมาร่วมพิธีเมื่อคืน นะแล้วก็รับมอบเป็นของฝากของของถือกลับบ้านเรือนอันนี้ก็หลวงปู่ท่านให้เมตตามาก็เจริญพรจ้ะ
យ៉ាងទូនេះគេយកមកទូក្រោយមកដល់កម្មានិយាយទៅទូនេះក៏លលោកទេ
แจกจ้ะ เราจะไม่แจกเราจะขาย ให้บูชานะเพราะงั้นวัตถุมงคลด้านนี้เลยจ้ะตะกรุดแขวนเอวนะผู้ชายผู้หญิงก็ใช้ได้ถ้าประสงค์ต้องการจะบูชาไปก็เจริญพรจ้ะมีหนึ่งชุดหนึ่งรายการสร้อยคอ ก็หลวงพ่อหลวงปู่หลวงปู่ก็เจริญพรบูชาได้ละจ้ะนะหากแม้จะต้องการบูชากำไรข้อมือก็เจริญพรกำไรชุดหนึ่งก็สิบเก้าบาทนะ สิบเก้าบาทเป็นที่นิยมมากเลยจอใจคนเจ้าโยมมันมันงุบลูกงอแงโยมยืด เนี่ยมันงอแงมันอแอพอได้ เนี่ยพอได้ตรงบอกต่อ เนี่ยพอได้ตรงนี้นี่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 อ๋อท้องกันอ๋อเชื่อ อ๋อ ก็ใส่ก็ อ่าใส่ก็โอ้ยเจ้าเลย โอ้ใจเลยคนเจ้าครับเจ้าเลยจะมาครับ อะไรสิบเก้าบาทถ้าอยากจะใจครับขอทางจาก อภิรุณก็ทางเราบูชา ตามราคาที่ว่าไว้ก็บูชากันสิบเก้าบาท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 เอาให้เก้าเป็นคนว่า